สวัสดีครับ กลางคืนครับผม แถวที่บ้านครับ เจ้าตัวเล็ก
สวัสดีครับ
<laughs> คืนนี้รู้ไหมมาทำอะไรครับผม เสียงให้ลืมเลย นะครับ จะมาแทงจิ้งโก่งกันนะครับผม เดี๋ยว จะทำวิธีแทงให้ดูครับผม มันร้องออกจากรูแล้วเราก็จะเอามีดแทง เนี่ยครับผม มีดปาดผึ้ง นะครับ ผมเคยได้เยอะครับผม ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม เยอะจริงๆ เสียงฟังครับผม การหากินแบบบ้านๆครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ Subscribe นะครับผม ช่องโยชิชาแนลครับผม ไปเดี๋ยวไปลุ้นกัน
ครับนี่
เจ้าตัวเล็กแทงได้หนึ่งแล้วนะครับผม
ครับ
เนี่ยครับผมจะเอามีดแทงนี้
แต่ผมแทงเต็มตัวครับ
หนูแหวก ให้เขาดูก่อน
นี่
ดูครับผม เนี่ยเอามีดเสียบปากรูมันจะร้องออกจากปากรูแล้วเราก็เอามีดแทงดักหน้านะครับ วิธีนี้ผม
แต่ผมแทงกลางตัว
โอ้โหแทงกลางตัวเลย โชว์ที่ลูก นี่ครับผมตัวใหญ่นะครับขวด
เนี่ย ขวดครับ
ใส่ขวดเลยลูก ถ้าตัวเล็กนี่เก่งนะเนี่ยเสียงร้องเต็มเลยครับผม หนูเดี๋ยวพ่อไปดูนะ นี่ครับนี่
เจอไหม เดี๋ยวผมแทง
เฮ้ยเขารู้ไปแล้วไปเดี๋ยวไปลุ้นกันอีกครับผม นี่ตัวออกหากินผมได้แล้วครับผม
ครับ
นี่อีกหนึ่งตัวนะครับหมานครับผม
หมาครับหมาครับ
ไปลุ้นต่อครับ ขาปากรูเลย
เนี่ยผม
นู่นครับผมขาปากรูจริงๆนะครับ
ไม่ได้โม้ครับ
นู่นครับเห็นไหมครับ <laughs>
การหากิน
หากินแบบบ้านๆครับผม
เห็นไหม
อ๋อ
ครับ
คนนี้เด็กคนนี้ชื่อ เบนมอไง
ใช่ ที่แรกชื่อบุญเบสแล้วเขาเปลี่ยน
ไป ลุ้นต่อครับ
เท้า ไหนตัว
เจ้าตัวเล็กโดนอีกแล้ว
นี่ครับ
นี่ครับผม
สวยๆนะครับ
เนี่ยครับผมวิธีนี้ก็ลองกันได้นะครับผมเอาไปลองดู นะครับ <laughs> ดีกว่าเราไปขุดให้เหนื่อยนะครับผม
ครับ
ไปหาต่อครับผมเสียงให้เกี้ยวเลย ผมแทงโดนอีกแล้วครับผม นี่โน่นเจ้าตัวเล็กบอกได้อีกแล้วเดี๋ยวมาคุยของผมทีหลัง ฮะ เข้ารูแล้วยังเข้าโดนเนี่ยวิธีนี้นะครับผมดีว่าเราไปขุดให้เหนื่อย เดี๋ยวมาขุดของพ่อเดี๋ยวไปดูของเจ้าตัวเล็กครับผม โหมืดตึ๊บเลยหมอ มืดตึ๊บเลย พอหน้าไฟวางไม่คุณ ดูครับผม เนี่ยครับผม
นะ
เอาง่ายๆครับเนี่ย
นี่
คารูอยู่เพราะเราเอามีดเสียบปากรู
มันอยู่ตรงนี้อ่ะมันอยู่ตรงนี้และ
วิธีนี้ง่ายๆครับผมไปเดี๋ยวไปขุดเอาของผม
เอาหน้าจอขึ้น เดี๋ยวหนูขุดให้
ไปครับ ไวๆเลย โชว์ตัวดิตัวใหญ่ไหม
ไม่ค่อยใหญ่ แต่ก็โอ้มีดแทงกระบาลเลย
<laughs> มีดแทงกระบาล
เนี่ย
นู่นตายเลยครับผม ไป เอาพ่อ
ตัวใหญ่ยุคอ่ะ ไม่ตายหรอก
ไม่ตายไง
ไม่ตายไม่ตาย
เฉียดเฉียด
แค่เฉียด
<laughs> อันนี้ของผมครับยังไม่ได้เอาออกเลยผมว่าของผมมันจะโดนเต็มตัวเลยมั้ง
เออ
เนี่ย
นะครับ
<laughs> โอ้โดนเต็มตัวซะมั้งหนู
นั่นไงครับ
โอ้ตายวะ <laughs> ลองดูได้ครับผมวิธีนี้ใช้มีดแทงปากรูเอา
เต็มหัว
โหของผมเต็มหัวเลย ไปครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันตอน ทีเดียวเลยว่าได้เยอะแค่ไหนนะครับไปครับ
ครับเดี๋ยวผม
ขวดนึงเต็มๆครับผม ชั่วโมงเดียวนะครับวิธีนี้ก็ลองไปลองใช้กันนะครับผมดีกว่าเอาไปขุดให้เหนื่อยนะครับ เพียบครับผม ประมาณชั่วโมงนึงครับผม เนี่ยครับผมไม่ถึงดีเนาะ เนี่ยครับ
ประมาณ5 นาทีนะ
บาย5 <laughs> นาที
ประมาณ9 6 7 8
มันจะโมเกินกว่า5 นาทีเกือบชั่วโมงนะครับผม ก็เดินหากันไปเรื่อยๆนะครับผมมันเยอะนะครับผมจิ้งโก่ง เนี่ยครับผม แฟนเขาชอบกินนะครับ โอ้โหจกไส้ออกแล้วทอดนะครับผมใส่ อะไรอะพริกไทย
พริกไทยแล้วก็บางทีก็ใบมะกรูด
เนาะ <laughs> มันจะหอมเนี่ย
ใช่
เนี่ยครับผม เยอะครับผม นี่ก็ โอ้โห
60 75ประมา
50 ตัวไม่อยู่เนาะ
ณ70 ตัว
เนี่ย เยอะครับผมนี่
วันนั้นได้100
เกือบ
กว่าตัวเลย
<laughs> ไปครับผมคลิปนี้ ไม่มีอะไรครับผมแค่มาถ่าย ทำคลิป
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเลาะเบ็ด
อะไรเสียบผมบ้านผมก็เรียกว่าแทงจิ้งหรีดเนาะที่บ้านเขาเรียกว่าจิ้งหรีดกันแต่
แทงจิ้งโกง บางคนก็เรียกจิ้งโกง
บางคนก็เรียกจิ้งกุ่งจิ้งโก่งอะไรประมาณนั้นนะครับผม แต่ผมก็เรียกตามเขาจิ้งกุ่งก็คือจิ้งกุ่งจิ้งโก่งอะไรประมาณเนี้ยนะครับผม แต่ส่วนมากจะเรียกกันจิ้งหรีด จิ้ง จิ้งหรีดเขาเรียกจิ้งหรีด จิ้งหรีดขี้ไก่เนาะที่บ้านเขาเรียกจิ้งหรีดขี้ไก่ แต่ ที่อื่นเขาเรียกจิ้งโก่งแต่มันไม่ได้กินขี้ไก่
แต่มันไม่ได้กินขี้ไก่ ใช่ถ้ามันกินขี้ไก่นะเรากินไม่ได้แน่
<laughs> ไอตัวเล็ก ไปครับผมคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ทำคลิป กลัวช่องจะเหงาเลยทำ เนี่ยครับผมแทงจิ้งโก่งหรือจิ้งกุ่งจิ้งหรีดนะครับผม ไปครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เยอะครับ
นอนข้างนอก
โอ้โห
วันนี้จะนอนข้างนอก
แทงไว้ให้แฟนครับผมไปเดี๋ยวผมขออาบน้ำก่อน
ซึ่ง
ไปครับ สวัสดีคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ